จากหลายปีที่ผ่านมามีข่าวการบุกรุกทำลายป่าเกิดขึ้นมากมาย และกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบคือ ชุมชนที่มีวิถีชีวิตอยู่กับป่า และในปัจจุบัน โลกได้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่ ที่ทุกคนรู้จักกันในนามของภาวะโลกร้อน และจากปัญหาดังกล่าวทำให้ชาวบ้านกลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าทำลายป่า เป็นเหตุทำให้เกิดภาวะโลกร้อน จนชาวบ้านต้องตกเป็นจำเลย และถูกเรียกร้องค่าเสียหายในที่สุด
อย่าทำลายได้ไหม อย่าเผาป่าได้ไหม ควรคิดไป
ชุมชนบ้านห้วยละหงและบ้านห้วยกุณฑา เป็นชุมชนที่อาศัยอยู่ในเขตป่าน้ำหนาวภูผาแดง ป่าแห่งนี้เป็นรอยต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือ โดยมีเทือกเขาเพชรบูรณ์เป็นแนวกั้น มีถนนหมายเลข 12 สายขอนแก่นหล่มสัก ผ่านหน้าหมู่บ้าน และเนื่องด้วยชุมชนแห่งนี้มีความหลากหลายของระบบนิเวศ ก็ทำให้เกิดปัญหา การทับซ้อนที่ดินทำกินของชาวบ้าน กับเขตป่าอนุรักษ์ คนในชุมชนแห่งนี้มีอาชีพหลักคือการทำไร่ นอกเหนือจากนั้น ชาวบ้านก็ได้มีการเก็บหาของป่าขายตามฤดูกาล วิถีชีวิตของคนในชุมชนส่วนมากเป็นการพึ่งพาอาศัยป่า โดยคนในชุมชนจะมีการเก็บหาของป่าขายตามฤดูกาล โดยชาวบ้านจะมีการแบ่งช่วงฤดูกาลในการหาของป่า โดยชาวบ้านก็มีวิธีการเก็บหาของป่าที่ไม่เป็นการทำลาย เพราะป่าคือชีวิตของพวกเขา
ไหม อย่าเผาป่าได้ไหม ควรคิดไป ป่าไม้นั้นมีคุณค่า
กิจกรรมของกลุ่มนะคะ ก็จะมีเรื่องของการปลูกป่าทำแนวกันไฟรอบเขตป่าชุมชน แล้วก็การทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติ การทำเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้ก็จะมีอาสาสมัครจากกรุงเทพมาช่วยในการทำนะคะ แล้วก็ร่วมกับโรงเรียน นอกจากนั้นของเราก็ยังมีเรื่องของค่ายเยาวชน แล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์ต่างๆ
คุณค่าป่า ส ดูแลได้ไหม
จากการที่ดูแลรักษาป่านะคะทำให้ป่าสมบูรณ์ ป่าก็สามารถสร้างอาหารให้เราได้ เราก็สามารถใช้ประโยชน์จากป่าได้ โดยที่ไม่เป็นการทำลายกับเป็นการพึ่งพาอาศัยกัน เราก็ดูแลป่า ป่าก็ให้อาหารกับเรา คนก็สามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนโดยไม่ต้องทำลาย
ป่าไม้นั้นมีคุณค่า
ทำไมถึงอยากดูแลป่าล่ะคะ เพราะว่า ป่ามันเป็นเสมือนบ้าน เป็นเหมือนชุมชนของเรา วิถีชีวิตของเราก็อยู่กับป่า เราก็ต้องทำมาหากินอยู่กับป่า ใช้ประโยชน์จากป่า ดังนั้นเราก็ ต้องช่วยกันดูแลรักษาเพื่อเป็นการตอบแทนป่า
คงไม่มีวันจะรู้ถึงคุณค่าป่า จะดูแล ได้ไหมจะปลูกป่าได้ไหมจะปลูกแทนต้นไม้ที่เสียไป